สวัสดีค่ะ
พวกเรา
BNK48 ค่ะ
สวัสดีค่ะพาขวัญค่ะ
เย้สวัสดีค่ะฟอนต์ค่ะ
สวัสดีค่ะ แพทค่ะ
ผักขมค่ะ
จีจี้ค่ะ
มิโอริค่ะ
เพลงที่เพิ่งปล่อยไปนะคะ ก็คือเป็นเพลงของอัลบั้มที่ 4 ของ bnk48 ค่ะ ชื่อว่า Gingham Check ค่ะ
ความหมายของเพลงแบบว่าจะพูดถึงบรรยากาศของซัมเมอร์ค่ะ ที่เราแบบว่าตกหลุมรักผู้ชายคนหนึ่งที่ใส่เสื้อลายตารางแบบชุดเรานี่เองค่ะ
สนุกค่ะ วันนั้นพวกเราก็เป็นการรวมตัวเรามี CGM48 ด้วยมาถ่าย MV กับพวกเรา แล้วก็พวกเราถ่ายในสตูทั้งหมดเลยค่ะ แต่ความแปลกใหม่และท้าทายอีกอย่างหนึ่งก็คือ เราต้องเต้นบนทรายค่ะ คือบางคนก็จะคิดว่า เอ๊ะ อันนี้มันทรายจริงหรือว่าเป็นแบบ CG หรืออะไรเงี้ย แต่คือมันคือของจริงเลยค่ะ แล้วเราก็ต้องเต้นบนทราย แล้วคือทรายบางทีมันก็แบบยุบยวบอะไรอย่างงี้บ้าง ก็เป็นความท้าทายในวันนั้น แต่ว่าโดยรวมก็สนุกดีค่ะ ไม่ร้อนเพราะว่าเราถ่ายกันในสตู
ค่ะ ก็ความจริงท่าเต้นของเพลงนี้นะคะ ค่อนข้างมีความยากมากๆค่ะ แบบ main dance สุดๆเลย ใช่แต่พอแบบพอเต้นบนทรายมันก็จะมีความแบบอุ๊ยทรายมันจะยุบลงไปใช่ไหมคะแล้วมันจะมีค่าถ่ายขาเดียวอะค่ะ แล้วเราก็จะแบบมีการเซกันบ่อยอยู่ค่ะ
แล้วยกขาแล้วก็เตะทรายเข้าขาเพื่อนเลย
<laughs>
หลายอยู่นะคะ
หลายอยู่ค่ะ
อาจจะหลาย take ด้วยความที่พอเราเต้นครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พี่เขาก็ต้องมาเกลี่ยทรายให้เราใหม่อะไรอย่างเงี้ยก็คือเซตใหม่หมดเลยใช่ใช่ก็จริง ๆ ยากตั้งแต่ตอนรู้เพลงแล้วค่ะเหมือนรู้อนาคตว่าแบบจะต้องเจออะไรอะไรอย่างเงี้ยคือด้วยความที่พี่โมนิบอกว่าเลือกเพลงนี้แน่นะใช่ไหม Gingham Check
Gingham Check
แบบ detail เยอะมาก
ใช่ detail เยอะมากๆที่ตอนแรกคิดว่าเออก็คือเพนจาก AKB ใช่ไหมคะก็ตอนแรกเห็นแล้วก็รู้สึกว่าอันนี้ถ้า pose เป็นฟรีฟรีแน่ๆแต่ว่าสุดท้ายก็คือถ้า pose ที่ fix เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีเล็กๆน้อยๆรายละเอียดมันเยอะมากๆจริงๆอะค่ะ
ใช่ รายละเอียดเยอะแล้วก็แบ่ง part เต้นกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนแรกอย่างที่พี่บอกคือมันเหมือนเป็นฟรีแต่จริงๆคือแต่ละกลุ่มคือมีท่าที่แบบล็อกเลยว่าต้องเต้นท่านี้เท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ จริง ๆ แต่ละคนก็หนูคิดว่าน่าจะกลับไปซ้อมกันเยอะเหมือนกันค่ะ รวมถึงแบบว่าในทุกๆ ทุกวันนี้ที่ออกงานอะไรอย่างเงี้ยเราก็ยังแบบซ้อมกันหนักอยู่ด้วยในเพลงนี้ค่ะ
ก็แฟนคลับเยอะมากแล้วก็รู้สึกดีใจที่ทุกคนมา แล้วก็เหมือนโชว์ครั้งนั้นก็มีแบบว่า แฟนคลับ เอ้ยไม่ใช่แบบว่าคนอื่นที่ไม่ใช่แฟนคลับด้วยในงานก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆ แล้วก็วันนั้นก็เหมือนได้เปิด MV ใหม่ด้วยก็ ดีใจที่ทุกคนสนุกกับ MV แล้วก็โชว์ของพวกเราในวันนั้นค่ะ
ค่ะก็ทุกคนค่อนข้างชอบเลยค่ะ เพราะว่ามันมีแบบ Easter egg ให้ทุกคนไปแกะค่อนข้างเยอะค่ะ จากชุดจังเก้นของพวกเรา แล้วก็มีความแบบเอ้ย mermaid สดใสสดใส ก็รู้สึกขอบคุณแฟนคลับทุกๆคนมากเลยค่ะ เพราะว่าในงานวันนั้นหรือว่าแบบในทุกๆงานก็ทุกคนก็มาหาพวกเราได้แบบสุดยอดค่ะ ค่ะก็ฝากเพลง Gingham Check ด้วยนะคะ เป็นอัลบั้มที่ 4 ของ bnk48 ค่ะ สามารถรับฟังเพลงนะคะได้ทางทุกออนไลน์สตรีมมิ่งค่ะ แล้วก็สามารถรับชม MV ได้ทาง YouTube bnk48 ค่ะ